สำหรับ item ที่ผมจะใส่ไปก็ประมาณนี้นะ รอบนี้มีแต่ตัว damage นะ จัดไป กระโดดมาหนึ่งทีปล่อย ปล่อยไป ปึ๊บ อ่ะ ต่อย นี่เดี๋ยวผมมาเอาตัวหลังแล้วกัน ผมต้องการแค่สองเท่านั้นเว้ย ยิ่งลูกบอลน้อยผมยิ่งทำแต้มง่าย ปับ เนี่ย ผมจะเล่นอย่างนี้ <laughs> แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเขาไม่ยอม ดีนะใส่ eject button มา เฮ้ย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  ต่อย ต่อย เก่งก้า อุ้ย ตัวด้านหลัง สวย ทำแต้มครั้งที่สองนะ แน่ อ่ะ เดี๋ยวให้ skill เขาให้เสร็จ อ่ะ ทำแต้มครั้งที่สามนะ กระโดดหนีออกมา ลัทธิ Attack Weight สนใจแต่ทำแต้มไง น่าปวดหัวจริงๆเลยกับลัทธินี้ ฮัลโหลจิ้มไปหนึ่งทีโอ้ยลูกบอลสิบอะทำแต้มครั้งที่สี่นะ กระโดดไป อ่ะนะ เอฟี่ เออ เออ โอ้โห ไม่รอดนะ ผมคงไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กับ Attack Weight อะทุกคน ครั้งที่ห้า ห้าครั้งแล้วเว้ย เออ ต่อยมัน จับดูดเลือดไปดีครับผม เป็นไงล่ะเกงก้า เออ เดี๋ยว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 ผมโดนเฮก อุ้ยโดนหลับ Shadow Ball ว่ะ ปรับขอเวลหน่อยแล้วกัน ด้านบนแพ้เลนไปแล้วนะ เหลือด้านล่าง ต้องเอาให้ได้ จับดูดเลือดก่อน เติมเลือดให้ตัวเอง เออ ต้องจัดการคิวมันก่อน เป็นไงอะ damage อย่างแรง ดูดเลือดไป ครั้งที่หก เรียบร้อยนะ Attack Weight เต็ม damage ผมน่าจะแบบโอเคแล้วแหละตอนเนี้ย สวัสดีเซอร์ไนท์จับดูดเลือดไปดีครับผม เฮ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่ไม่อยากจะใช้อยู่ใน move เลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันจะหลุดนะ สวัสดีต่อยไป จับดูดเลือดไปดีครับผม ทำแต้มเกินเรียบร้อยนะ กระโดดมาจับ กระโดดอีกรอบหนึ่ง โอ้โห โคตรเศร้านะ เอานะ เอาดิ เฮ้ย กระโดดไป อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันหนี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 โดนลุมสู้ไม่ได้ กระโดดหนี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมา สู้สู้สู้มัน สู้มัน จับดูดเลือดให้ โอ้ my god โดนทุ่มนะ แต่ว่าเมื่อกี้จับใครไม่โดนเลย เหลือกาเซียตัวเดียว สบายแล้ว เรียบร้อยหมาเก็บไปหมดนะ เมื่อกี้ใครเข้าป่า คาเมกฮัลโหล คาเมกอะไรเนี่ย ทำไมคาเมกเลเวลเจ็ดอ่ะ โอ้โห ฮัลโหล มีการแบบ eject button หนี เฮ้ย นี่จะเลเวลแปดคิวเลเวลสิบหรอวะ มันเกินไป <laughs> ทันไหมอ่ะ เฮ้ย ชึบ มาโหฮัลโหล หัวร้อน หัวร้อน หัวร้อนไปดิ หัวร้อนไปดิ ก็มา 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 ขออุบ ทำใจ damage สู้ไม่ได้กราเซียอยู่ด้านล่างฮัลโหลโอ้โหอุตส่าห์กระโดดดัก บ้าเอ้ยต่อยต่อยต่อยดูเลือดนะดูเลือดเก่งกล้าตายเว้ยปับ อ้าวไล่ไม่ทันเว้ย ขอให้ได้กระโดดสัก ทีหนึ่ง มันมี eject button อ่ะอุ้ยดูเลือดด้านหลังก่อนเดี๋ยวตายกาเซียอยู่ในป่า สวัสดีแล้วจับดูดเลือดไปครับผม เลือดเด้งแรงๆไปเก่งก้าอ่ะมาดิมาดิโผล่มาโผล่มาจับดูดเลือดดีครับผมโผล่มาก็ดูดเลือดอ้าวยังไงต่อยังไงดีเราเซอร์ไนท์ดีกว่าเซอร์ไนท์ต่อยต่อยมัน ได้ข่าวว่า eject button oh my god เฮ้ยอยู่ในมุมเออ เออ ไม่น่าเลยฮัลโหลเซอร์ไนท์เออดูดเลือดครับผมต่อย ปับ เดี๋ยวนะโดนลุมตลอดเลยอ่ะกระโดดไป สายเนี้ยสู้ไม่ได้เวลาโดนลุมเปิดเลยแล้วกัน จำนวนเราได้เปรียบกว่าเกงก้า เดี๋ยวเซอร์ไนท์เซอร์ไนท์เซอร์ไนท์ปรับ ปรับ ต่อย ต่อยต่อย ได้เสย ปับจับดูด กระโดดไป ฮัลโหลปล่อยคาเมกไป สามสิบเก้าแต้ม ต้องคิวซะแล้วแหละคิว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 โดน stun รัวๆสวัสดีเกงก้าจะมาทำแต้มอะไรล่ะคืออือ ปากอย่างแรงไปครับผมกระโดดมายังไงยังไงเปิดอยู่ใน move แล้วหนีทำไมอะฮะหนีทำไมมาสู้กันเรียบร้อยเออด้านล่าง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 เฮ้ยเออ ชุบจับดูเลือดไป ไม่ตายแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้นะทำไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามแต้มคิวไปหกตัวจ่าย damage ห้าหมื่นแปดพัน ผมว่าผมไม่เหมาะกับ Attack Weight ว่ะผมรู้สึกว่าเราสองคนไปด้วยกันไม่ได้จริงๆใส่ item ไปตามนี้แล้วกันสำหรับรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นสาย super power แล้วกันเนาะถ้าเป็นไปได้ขอป่าแล้วกัน ฮะ เฮ้ย อะไร มันคืออะไร อะไรอ่ะ มันคืออะไรไม่เข้าใจ อย่า อย่า โอ้ my god มาหกสิเธอเล่นอะไรของเธอ super power ได้มาเรียบร้อยนะ พร้อมจับศัตรูกระแทก รอ เออ เออจับทุ่มไปหนึ่งทีต่อยมัน โอ้ยปิกาจูไปสลึกเลย กระโดดหนี ฮัลโหลกาเซียลาก่อย จับทุ่มไปครับผมแรงอ่ะบอกเลยอย่างแรงเออเอานะ เอาเบอร์รี่ก่อนเบอร์รี่เอากูมาไม่เห็นเบอร์รี่อืมอื ไม่ได้ buff เลยอ่ะโอเคกูไม่ป่าแล้วด้านบนฮัลโหลจะรอดไหมนะ เออ จับทุ่มมาหนึ่งที อ่ะ ยืนงงกลางดงส้นตีน ปิกาจูบอกกูไม่สนไปแล้วจ้าโอ้ my god ไปไปไปไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเว้ย เออเลเวลเท่าตัวที่ยืนเลนเลยกูเอ้ยต่อยมันต่อยมัน กระโดดมาหนึ่งทีเอาสายดูดเลือดจับ จับแล้วทุ่มมาด้านหลังตายไปดีครับผม เป็นไงเล่าเจอสาย super power เข้าไปยังเถื่อนยังแรง จับทุ่มไปดีครับผม kill ไปสองตัว ขโมย buff เราแล้วแล้วเธอก็ยืนนิ่งแล้วเราก็เสียเต่าฮัลโหล ต่อยไปก่อนหนึ่งที เอานะจับทุ่มแบบไม่มีเกตกล้ามเนื้ออยู่ในมุม เออ เออไม่รอดนะแล้วปิกาจูก็แย่ง buff กู <laughs> จะบ้าเหรอเล่นเซิร์ฟดีแล้วจะไปพันแปดเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้สาย smackdown กับ super power ทะลุกำแพงไม่ได้ ปรับ เออ เรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวนะเหลือกระลอกต่อยสวย kill ไปสามตัวนะสู้ไม่ได้ถอยก่อนแล้วก็ต่อยไปครับผม จับทุ่มมาหนึ่งที โดนทำแต้มไปไอตัวนี้ก็ยืนนิ่งกูไม่ยอมกูสู้ขาดใจ กูชอบดูความน่าสมเพชของพวกมึง หยอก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 ไม่ต้องซีเรียสเว้ย ไม่ยอมหรอกนะ นะปล่อยเต่าไปลงไปก็สู้อะไรกับเขาไม่ได้อยู่แล้วเขาเปิดวาร์ปเราก็ต้องไปครับผมต้องมาช่วยเขาหน่อยใจเย็นรอรอรอต่อยต่อยไม่ได้เหรอเมื่อกี้ กาเบียสมันน่าจะแบบกันซีซีอยู่ต่อยต่อยเฮ้ยชุบเออเป็นไงเรา super power ของผมจับทุ่มไปดีครับผม kill ไปสองตัว ต่อยไปรีบทำแต้ม ไม่ได้ว่ะจับทุ่มมาหนึ่งที อยู่ใน move ปักสวย ยี่สิบสองแต้ม สวย หนึ่งแต้มก็ต้องเอาจังหวะนี้ กาเซียใจคอมึงจะยืนนิ่งเหรอ กราเซีย กราเซีย ไอ้ มึงนี่ตลอดเลยเนาะแย่ง buff กูก็แย่งโลตอมดันเข้าก็ไม่กันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยอย่าไปเล่นในเซิร์ฟจริงนะ เออต่อยไป เออ teleport มา เออเป็นไงเราคือแพ้ชนะไม่ต้องใส่ใจเลยเซิร์ฟเนี่ยหาวิธีเล่นยังไงไม่ให้หัวร้อนดีกว่า เอามาดิเข้ามา เข้ามาเข้ามา กราเซียฮัลโหล เออหนึ่งเซตตายไปครับผม เอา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 ต่อยมันออกไป เป็นไงเป็นไงเฮ้ยจับทุ่มไปดิครับผมอืมและเสีย Thunder ไปนะแม่งเอ้ย เออ แล้วก็จับทุ่มไปดีครับผม แล้วปิกาจูอะไรก็ไม่รู้ อะไรอะไรอะไร ต่อย เดี๋ยวนะ ต่อย เออ จับทุ่มแล้วก็ เออ เอออุ้ยไม่ตาย เมื่อกี้แบบเกรดกล้ามเนื้อผมน้อยไง ต่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนดูดเลือด ต่อยมัน จับทุ่มมา ปรับเกรดกล้ามเนื้อ จับทุ่มกลับมา ผมจะได้แบบอยู่ใกล้ป้อมเว้ย ต่อย ต่อย แพ้แล้วไง ขอคิวอะขอคิว มาดิ อืม หมามานี่มา มึงชนะอยู่แล้ว มึงชนะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว มาสู้กัน ต่อย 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 จับทุ่มไปหนึ่งที สวย ต่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อย จับทุ่มอีกหนึ่งที คือแรงจริง แรงจริง ตอนได้ super power แบบอัปเกรดนะ มันรี cooldown ให้ด้วยอ่ะ ยังเถื่อน อยู่ใน move ใส่บัวไปครับผม ทำไป แปดสิบเจ็ด แต้ม kill ไป สิบ ตัว จ่าย damage แสนกว่า โอ้สายนี้แบบ โอ พี จริง ขนาดแบบไม่ใส่ Attack Weight มานะเว้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม